ครับก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ พอดีผมซื้อ เจ้าตัวปั๊ม Kanto หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์มา สี่ ตัวจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปนะครับ แต่ว่า หลังจากที่เอาไปทดลองใช้นะครับ มีหนึ่งตัวที่เปิดไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเรื่องของการ ส่งเคลมนะครับ ส่งเคลมที่ร้านนะครับ แล้วก็การทำคลิปรอบนี้นะครับ ก็จะส่งไปให้ทางร้านเขาดูว่า ปัญหาของปั๊มเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ผลของการเคลมนะครับได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปผลให้ฟังนะครับ ว่าการเคลมมีขั้นตอนยังไง แล้วก็การบริการของร้านเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกหลังจากที่ติดต่อทางร้านหรือส่งข้อมูลให้ทางร้านครบถ้วนก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามดูนะครับ ขออนุญาตสลับหน้ากล้องนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นชุดแผงนะครับ ที่ผมจะต่อทำการทดสอบ การทำงานของปั๊มนะครับ แล้วก็จะส่งเคลมที่ร้านค้านะครับ แผงที่ผมใช้สองแผงนะครับ เป็นแผ่นแปดสิบวัตต์ทั้งคู่นะครับ แผ่นแปดสิบวัตต์ไฟออกอยู่ที่แผ่นละสิบแปดโวลต์นะครับ สิบแปด สิบเก้าโวลต์นะครับ ตามที่วัดไฟดูนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการต่อนะครับ การต่อสายของผมนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มสองตัวนะครับ ตัวที่มีปัญหาคือตัวโน้นครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีปัญหานะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในใน พร้อมกันนะครับ คือในชุดนั้นที่ผมซื้อมาเนี่ยทั้งหมดสี่ตัวนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายแล้วก็ให้ดูวิธีการต่อสายแล้วก็เปิดปั๊มทดลองให้ดูว่า ตัวที่มีปัญหามันมีอาการยังไงนะครับ ตัวนี้ครับเป็นสะพานหลังเต่านะครับ สะพานหลังเต่า ก็ผมต่อไฟจากแผงที่ อนุกรมกันเข้ามาที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ไฟจากแผงนะครับ ไฟจากแผงตอนนี้เนี่ย วัดได้ที่ สามสิบเก้าจุดสองหก โวลต์นะครับ กระแสผม short circuit วัดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดู ได้ประมาณ สามจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็วิธีการต่อนะครับ สายจากแผงเข้านี่นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะผมต่อผมต่อเป็น สายของปั๊มตัวนี้นะครับ ตัวที่ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนหลังนี้ฝั่งนี้นะครับ ผมต่อเป็นขั้วบวกขั้วลบของปั๊มตัวที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะโยกสะพานไฟนะครับ มาที่ตัวที่ไม่มีปัญหาก่อนนะครับ คือตัวนี้นะครับ ผมโยกเลยนะครับ นี่คือเสียงปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มตัวนี้ไม่ได้เสียนะครับ ชุดไฟชุดแผงชุดเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวปั๊มเริ่มต้นทำงานที่หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ไฟจากแผงชุดนี้เพียงพอสำหรับหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์สำหรับปั๊มทำงานนะครับ ทีนี้ผมจะโยกมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับ ผมโยกมาแล้วนะครับ โยกมาแล้วนี่เป็นสายไฟนะครับ สายไฟของเจ้าตัวปั๊มนะครับ ปั๊มไม่ทำงานนะครับ ปั๊มตัวนี้ไม่ทำงานนิ่งกริบเลยนะครับ ก็จะส่งเคลมที่ร้านค้านะครับเรามาดูกันว่าร้านค้าจะ feedback หรือตอบกลับยังไงนะครับ แล้วก็ลองให้อีกทีนะครับ สะพานหลังเต่าตัวเดิมนะครับ โยกมาที่ฝั่งตัวที่ใช้ได้นะครับ สายไฟคู่นี้นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ของใหม่จริงๆนะครับ ผมเปิดปุ๊บ ยังไงก็ติดนะครับ ตัวที่ไม่มีปัญหานะครับ มาอีกทีนะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับ ตัวที่มีปัญหาตัวนี้ครับ โยกมานะครับ เงียบกิ๊บนะครับ สายไฟไม่ขาดไม่ตัดไม่ได้โดนตัดนะครับ ต่อแบบ เดิมๆมันเลยนะครับ ก็เข้าที่ปั๊มนะครับ ไม่มีอาการครับนี่คืออาการเสียของปั๊มนะครับ
วัดไฟที่ยังไม่ได้ใช้งาน อ่าไม่ใช่ วัดไฟตัวที่ยังไม่ใช้งานอยู่ที่ กดผิด อ่าวัดโอห์มอันนี้ อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสามหก นะ ไฟหลังจากที่เปิดเข้าปั๊ม ปั๊มทำงาน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วิ่งอยู่ประมาณนี้ โอเคไหม แล้วก็คอมแอมวัดแอมดู ตัวนี้กินไปที่ สองจุดหก เห็นตัวเลขไหม เห็นเนาะ แล้วก็ โยกมาฝั่งนี้ โยกมาฝั่งปั๊มตัวที่เสีย จิ้มวัดไฟดูก่อน ไฟตัวนี้ยังอยู่ที่ ไฟยังอยู่ที่ สามสิบเก้า ของแผงเนาะ พอเปิดไปที่ปั๊มปุ๊บ เหลือ สองโวลต์ เห็นเลข สองโวลต์ไหม โอเค เดี๋ยวจะคร่อมวัดกระแสนะ คร่อมวัดกระแสเนี่ย กระแสกินไป สามจุดสี่ สามจุดสี่ แต่ปั๊ม ปั๊มตัวนี้ไม่ทำงาน เห็นไหม เห็นปั๊มไหม ปั๊มไม่ทำงาน แสดงว่าปั๊มเสีย กินไฟแต่ปั๊มไม่หมุนเนาะ โอเค จบแค่นี้
ยังไงก็ถ้าได้ผลจากการเคลมนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูว่าทางร้านค้าบริการยังไงนะครับ แล้วก็ผลของการเคลมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับชื่นชอบนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ เรื่องของปั๊มสูบน้ำการควบคุมปั๊มน้ำระบบอัตโนมัตินะก็อย่าลืมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอตีทำเกษตรนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ